กระซิบบอกเล่ามาแล้วค่ะทุกท่านมาพร้อมกับรถกระบะ Dmax Hilander Super titanium รถปี สองพันสิบเอ็ด สี่ ประตูค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แต่ว่าต้องไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะสำหรับการจัดไฟแนนซ์หรือท่านใดต้องการซื้อเงินสด สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ สามพัน วี จี เอส Turbo เกียร์ธรรมดานะคะ แรงจัดประหยัดจริงค่ะ รถสภาพสวยแบบเดิมๆด้วยนะคะทุกท่าน สีสันฉ่ำเงาทั้งคันค่ะ ห้องเครื่องสวยๆ ตะเข็บเดิมๆค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ขับขี่ได้สบาย เครื่องเดิมเกียร์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่นหนึบค่ะ สดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สนใจดูรถทดลองขับกันได้ค่ะ รถอยู่ในตัวเมืองโคราชนะคะ โทรคุยโดยตรงกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป ไม่ว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถ หรือต้องการถามเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ ต้องใช้เอกสารอย่างไรบ้างนะคะ โทรไปปรึกษาไปคุยกันโดยตรงได้เลยค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ท่านได้รับชมข้อมูลเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ